Hello สวัสดีทุกชีวิตครับวันนี้Mr.morgan มาอยู่ที่นี่ฮะ ที่นี่น้ำทะเลสวยงามมากทีเดียว แต่ผมมาอยู่ที่นี่ไม่ได้นะถ้าผมไม่มี พี่ไกด์ของเรามาเป็นผู้นำทางมานะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่ไกด์ของเรา ซึ่งเราจะมาคุยกันว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาประสบปัญหาเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไกด์แชร์นะคะ
เป็นไงบ้างครับช่วงโควิดที่ผ่านมาสนุกสนานไหมครับ
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ นอนสนุกมากเลยค่ะ
<laughs> แน่นอนนะ
นอน นอนกันจนจะเป็นแผลกดทับกันเลยค่ะ
อาชีพแรกเลยที่น่าจะโดนเลยก็คือเรื่องการท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นไกด์เนี่ย ตอนวันที่เขาประกาศปิดกันเนี่ยพี่เป็นไงฮะตอนนั้นทำอะไรอยู่ยังไงครับ
อ๋อก็คือตอนแรกก็ทำงานเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ เหมือนกับกลางอากาศลูกโป่งแตกกลางอากาศ
ครับ
คือไม่รู้จะไปทางไหนดี คือเราไปไม่ถูกเลยอะค่ะ เพราะว่าไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้มาก่อนนะคะ
สั่งหยุดปิดหมด
คือก็คือทุกอย่างน็อกในวันเดียว
จบเลย
จบเลยค่ะ
ตอนนั้นเรามีอาชีพสำรองอยู่ไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะเพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะได้ไปทำอันอื่นแล้วก็ด้วยอายุก็ไม่สามารถจะไปสมัครงานที่ไหนได้
เออ พี่ทำวงการนี้มานานหรือยังครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วนะที่เป็นไกด์นำเที่ยวในนี่เราอยู่จังหวัดอะไรครับตอนนี้เนี่ย
ค่ะ เราอยู่กระบี่ค่ะ
กระบี่นะฮะที่นี่คืออ่าวมาหยา
ค่ะอ่าวมาหยาค่ะเกาะพีพี
ตอนนี้เราไม่ให้ลงเล่นน้ำ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไรฮะครับ
เพราะว่าเรามีตอนนี้นะคะมีฝูงฉลามนะคะมาอาศัยอยู่ในอ่าวนี้
ครับ
นะคะซึ่งธรรมชาติกลับมาเหมือนเดิมเลย
อ๋อ
ค่ะจากเมื่อก่อนนี้ก็คือเรือเข้ามาเยอะทีนี้ธรรมชาติก็จะโดนทำลายไปแต่ตอนนี้ก็คือตอนเนี้ยลูกน้องฉลามจะมาอยู่ฝูงใหญ่เลยนะคะ
ครับ ครับผม
เขาก็เลยไม่ให้ลงเล่นน้ำ
คราวนี้พอเราหยุดปุ๊บช่วงนั้นพี่ไปทำอะไรยังไงในฐานะที่เราเป็นไกด์พี่ไม่มีอาชีพสำรองพี่ทำอะไรอะ
ก็คือเคยลองขายของแล้วมันก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะทุกคนตกงานก็มาขายของกันหมด
พี่ไปตอนนั้นไปขายอะไรอะ
ก็คือทำของกินขายไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าทุกคนก็มาขายหมดไม่มีคนซื้อมีแต่คนขายอะค่ะ
อ๋อ อืมมีคนขายไปสมัครงานก็
ค่ะ ก็ไม่ได้เพราะว่าอายุเกินเขาไม่รับ
ไม่ได้แล้ว <laughs>
<laughs> เหตุผลก็อายุเกินเขาไม่รับนะคะก็ต้องได้แต่อยู่ดูลูกต่อ
เออ ตอนนั้นพี่ไปสมัครงานอะไรบ้างอะ
ก็ลองไปสมัครหลายที่แล้วก็เคยไปสมัครกวาดถนนเราก็เอาขอให้ได้มีรายได้ใช่ขอให้มีรายได้เข้ามาแต่ว่าก็ไม่
ครับ กวาดถนนนี่เหรอฮะ นี่พี่ไปสมัครกวาดถนนพี่ยังไม่ได้งานเลยนะฮะ
มีงบ ใช่เพราะว่า
เขายังไงฮะเขากำหนดคุณสมบัติเลย
ไม่คือพอดีเขตที่เราไปสมัครงบยังไม่มาลง
อ๋อ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ ก็เขาก็ไม่ติดต่อมาเลย
คือ เราก็ไม่มีอาชีพอื่นสำรองเลยโอ้โหช่วงนั้นนี่เป็นช่วงวิกฤตจริงๆสำหรับคนการท่องเที่ยว
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ มากกว่า2 ปี
บริษัททัวร์ปิดไปเยอะไหมครับ
ปิดหมดเยอะ
ปิดหมดเลย
ตอนนั้นคือปิดหมดเลยเพราะว่าเขาก็ไม่มีลูกค้าเขาก็แบกภาระไม่ได้
ปกติ ของพี่นี่เน้นต่างชาติหรือคนไทยครับ
ก็ได้ทั้งต่างชาติแล้วก็คนไทยค่ะ
ทั้งต่างชาติและคนไทย แต่ต่างชาตินี่คือศูนย์เลย
ใช่
ไม่ได้มาเลย
คนไทยก็ไม่มี
ช่วงนี้ดีขึ้นไหมครับ
ก็ดีขึ้นค่ะ แต่ก็หวังว่าจะดีต่อไป
มีคือพี่ทำเนี่ยคือมีงานทำตลอดไหมครับช่วงนี้
ไม่ค่ะ ไม่ได้งานทุกวัน
เอาที่มาเยอะๆอย่างนี้คือ
คือไม่ได้งานทุกวัน เพราะว่าไกด์ก็ส่วนมากเขาก็ตกงานเหมือนกัน ก็แบ่งๆกันไปทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อมีหลายๆท่าน
ใช่ค่ะ
ก็ต้องไปแบ่งกัน
ใช่
พี่ก็ไปมีแชร์แชร์คนโน้น ชื่อสมชื่อแล้วไกด์แชร์คือแชร์กันนะ
ค่ะ ค่ะแบ่งๆกันทำค่ะ
ครับ ฝากถึงนักท่องเที่ยวหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างมาเที่ยวกันที่นี่
ก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนรอท่านอยู่ ไกด์ทุกคนรอท่านอยู่นะคะ มาเที่ยวเถอะ ประเทศไทยเรายังมีอะไรให้ดูอีกเยอะ สวยงามมากค่ะ
โอเค
ฝากด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมบอกแล้วว่าเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแบบนี้ยังไงเราต้องฟื้นกลับมาแน่นอนครับวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจนผมเนี่ยแบบอึ้งไปเลยทีเดียวเพราะความสวยงามของธรรมชาติด้วย ไปครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อื่นฮะ ติดตามผมไปครับ
โอ้เล่นกันแบบนี้